นี่คือรีโมทมือถือที่ดีมากของ Ulanzi ราคาของน้องเขาจะอยู่ที่ประมาณ 99 บาท เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมยอมรับเลยผมโง่ ผมโง่อะไรรู้ไหม เพราะว่าจริงๆอ่ะผมซื้อมาแล้วตัวหนึ่ง แล้วผมวางทิ้งไว้ คือมันเล็กแค่นี้ไง แล้วผมวางเอาไว้ที่อื่นแล้วผมหาไม่เจอ ผมก็เลยต้องสั่งซื้ออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มันดียังไง คือผมเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายเสื้อผ้า ถ่ายตัวเองเวลาสวมเสื้อผ้า เพราะว่าต้องโพสต์ขายในช่องทางนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วผมใช้กล้องมือถือ มันต่อรีโมทได้แล้วมันง่ายไง มันไม่ต้องตั้งเวลาเหมือนตัวกล้อง อย่างตัวนี้เป็นของ DJI ก็ต้องใช้มือถือต่อเพื่อที่จะเป็นรีโมท ทีเนี้ยไอ้มือถือเวลาถือเป็นรีโมทเนี่ยมันใหญ่เกิน มันใหญ่โพด ผมก็เลยเฮ้ยใช้กล้อง 15 Pro Max เนี่ย ผมว่ากล้องมันก็โอเคนะ เวลาถ่ายออกมาใช้ได้นะครับ เพราะยังไงมันก็ไปจบในแอปอยู่แล้วอะตัดสิ่งของแต่งสีเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ ไอ้ตัวเนี้ยเลยเป็นตัวที่สำคัญที่เป็นตัวกลางทำให้ผมใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วตัวนี้มันมีดียังไง วิธีการใช้งานตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิด คุณต้อง pair ก่อนนะ pair ครั้งแรกครั้งเดียวพอ เวลาใช้งานเสร็จก็กดปิดแค่นั้นเอง ตอนนี้มันปิดอยู่ใช่ไหมผมเปิดผมก็กดสวิตช์เปิดปั๊บแค่นี้เอง เปิดแล้วนะ ผมเปิดกล้องเข้ามา อันนี้คือต่อเลยนะเนี่ยอ่ะกดนะ โอเคไหมนี่กล้องหน้าช้าเลยนะ เอากล้องหลัง กล้องหลังนะดึงพร้อมนะ กล้องหลังนะ เร็วไหม แล้วเวลาจะปิดดึงปิดสวิตช์ปิดแบบนี้เลย โอเคไหมนี่คือรีโมทกล้องที่ดีมากเวลาไปท่องไปเที่ยวอ่ะ สมมติเวลาเราไปเที่ยวเราต่อไม้เซลฟี่ไปแล้วเราต่อกล้องแบบนี้เราขี้เกียจตั้งเวลาไงต้องเอามาตั้งเวลาใหม่นับ 5 4 3 2 1 มันไม่คือมันแบบมันไม่ทันใจวัยรุ่นน่ะรีโมทนี่แหละ อีกตัวหนึ่งถือไว้เลยก็ปึ๊ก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 แบบนี้ง่ายมากนะครับแล้วมันใช้ได้ทั้งปีทั้งชาติ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรจะมีติดบ้านเอาไว้สำหรับตัวนี้ของ Ulanzi สำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย